สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับพี่บ่าวก็จะมา รีวิวเส้นทางนะครับ ตามทุ่งนา นะครับเส้นทางทุ่งนา เส้นทางไปนาของ ภาคอีสานนะครับในประเทศไทยของเรานะครับว่าเป็นเส้นทางอย่างไร นะครับอันนี้ทางไปนานะครับไม่ใช่ทางระหว่างหมู่บ้าน นะครับไปทุ่งนาจริงๆเลยนะครับจะเห็นว่า สองข้างทาง ก็จะเป็นทุ่งนาเป็นป่าไม้นะครับก็จะมีบ้าง ที่เป็นบ้านคนเนื่องจากว่า คนก็จะนิยมมาอยู่ตาม ทุ่งนาตามที่ไร่ของตัวเองนะครับก็จะมี บ้านคนอยู่บ้างนะครับประปรายไม่มีหมู่บ้านอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เมืองไทยของเราเดี๋ยวนี้การพัฒนาก็ ดีนะครับ มีถนนหนทางซึ่งเป็นคอนกรีตนะครับ2เลน นะครับแม้ว่าจะเป็น2เลนที่ไม่กว้างใหญ่มากนักแต่รถก็สามารถที่จะสวนทาง กันได้นะครับนี่คือทางเส้นทางไปนาแล้วก็มีไฟฟ้า นะครับไฟฟ้าก็เข้าถึงทุก ที่ทุกจุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในป่าในดงนะครับ ในทุ่งนา ก็จะมีไฟฟ้าไปถึงได้เลยนะครับสะดวกสบาย นะครับ นี่คือเส้นทางนะครับเส้นทางที่ เราใช้ในการสัญจร ไปท้องไร่ทุ่งนานะครับ ก็ประมาณแบบนี้นะครับ ชาวนากำลังเก็บเกี่ยวข้าวนะครับในช่วงนี้นะครับจะสังเกตเห็น รถ สีข้าว นะครับกำลังลงไปสีข้าว นะครับ เอา <laughs> โอ้ยหลงทางเท่นี่ ไปเลย ว่า
ท่านสิเลี้ยวนี่บ่
แม่นสิเข้าไปนี่
เลี้ยวนี่เข้าเส้นนี้นะ
อ่าอ่า
ออกไปพุ่นเด้อไปฮอดว่าปีพุ่นนี่ฮอด
อ่าเออแม่น
บ้านนี่ยังล่ะที่มีป้อมตำรวจไหม
บ้านโนนสวรรค์
เออแมนแมน
เออบ้านโนนสวรรค์ลูก
ท่านเข้าเส้นนี้ก็เลี้ยวซ้ายไปตลอดเด้อตรงไปเลยนะ
ลูก โอเค
โอเคนะ
โอเค
ผมสิไปทางผิดนะโอเคเพื่อน
ครับ ไปไปโชคดีโชคดีขับรถ ดีๆเนอะ ครับตอนนี้เราก็มาที่ ถนนหลักนะครับเป็นถนนทางหลวงนะครับข้ามทางหลวงมาก็จะเป็นถนน ภายในชุมชนนะครับเพื่อที่จะ เข้าสู่ถนนที่เรียกว่า เป็นถนนของ <coughs> ทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนานะครับตอนนี้เข้าอยู่ในชุมชนอยู่นะครับ <coughs> ก็อยากให้ทุกท่านได้ดูได้รู้นะครับเส้นทาง ตามชุมชนตามบ้านนอกนะครับ เป็น นะครับตอนนี้ยังอยู่ในชุมชนอยู่นะครับ หลังจากที่เดินทางจากบ้านจากทุ่งนามานะครับ ไปตาม เส้นทางหมู่บ้านของชุมชนนะครับแต่ละชุมชนเขาติดต่อกันอย่างไร นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้ดู นะครับ <coughs> นี่ก็เป็นถนน ระหว่างหมู่บ้านนะครับระหว่างหมู่บ้านหรือระหว่างชุมชน นะครับเป็นถนนลาดยางนะครับเมื่อกี้เนี่ยไปนานะครับอันนี้ก็เป็นถนนไปนาเช่นกันนะครับเป็น ท้องไร่ทุ่งนาเช่นกันนะครับก็จะมี หมู่บ้านอยู่บ้างนะครับนี่คือทางไปนา นะครับ ไปสวนไปไร่นะครับก็จะถนนประมาณนี้นะครับนอกจากไปสวนไปไร่แล้วก็ยัง เป็นถนนที่ใช้ติดต่อกันระหว่างหมู่บ้านชุมชนด้วย นะครับ เป็นถนนลาดยางซึ่งดูแลโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ <coughs> ก็จะเป็นถนนมีไฟฟ้าไปตามเส้นทางนะครับแต่ไม่มีไฟส่องสว่างตอนกลางคืน นะครับ หรือถ้าจะมีก็ควรจะเป็นในชุมชนในหมู่บ้านนะครับคอยดูว่าจะมีไหม นะครับ เส้นทางนี้พี่บ่าวก็ยังไม่เคยมานะครับก็อยากจะ รีวิวให้ทุกท่านได้ดู ว่าถนนในภาคอีสานเมืองไทยของเราเส้นทางมันเป็นอย่างไรตอนนี้ก็มาเข้าชุมชน นะครับเข้าชุมชนแล้ว นะครับ เส้นทางภายในชุมชนก็เป็นอย่างนี้แหละครับเมืองไทย นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เจริญ 100% แต่ความสะดวกสบายก็อยู่ในระดับหนึ่งเช่นกัน นะครับเป็นถนนหนทาง นะครับตอนนี้เข้ามาในชุมชนแล้ว นะครับ ก็จะ ถนนเส้นนี้มันจะมีทั้งหมู่บ้านอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทางไปนา นะครับ ไปสวนไปไร่ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับอยากจะให้ทุกท่าน ที่กำลังชมอยู่ได้ดูบรรยากาศนะครับถนนหนทาง นะครับของเมืองไทยของเราเป็นอย่างไร นะครับ ที่นำมาเสนอไม่ใช่ว่าเอามาอวดมาโอ้นะครับก็อยากจะให้รู้อยากจะให้เห็นความจริงว่า บ้านเมืองอีสานนะครับเดี๋ยวนี้เป็นอย่างไร นะครับมันเป็นอย่างไรถนนหนทางสะดวกไหม นะครับ พี่น้องที่จะไปจะ ลำบากไหมนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทาง นะครับทางข้างหน้าก็จะไป ทุ่งนาเหมือนกันนะครับ การดู <coughs> อันนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่ในชุมชนอยู่นะครับ อยู่ในชุมชนในหมู่บ้าน นะครับเส้นทางก็จะเป็นแบบนี้มั้ง นะครับเนื่องจากว่า พี่บ่าวก็ยังไม่เคยมาก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นอย่างไร ลงเขตโรงเรียนนะครับอันนี้ก็โรงเรียนนะครับดูโรงเรียน นะครับ ก็โรงเรียนเป็นแบบนี้ นะครับ นี่โรงเรียนประถมนะครับโรงเรียนประถมป.1 ถึงป.6 เท่านั้นเองนะครับ ก็มีอาคาร นะครับมีสถานที่สวยงาม นะครับ ก็ นี่แหละครับถนนบ้าน ชนบทในเมืองไทยทางภาคอีสานนะครับทุกเส้นทางก็จะคล้ายๆกันมั้ง เนาะ นะครับแม้ว่าพี่บ่าวจะยังไม่เคยไปนะครับก็ดูเส้นทางเส้นนี้ ลืมบอกไปว่าเส้นทางเส้นนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอจตุรพักตร์พิมานกับ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับรอยต่อ ถ้าพูดง่ายๆก็จะเป็นชายแดนของอำเภอ นะครับ พอออกจากชุมชนก็จะเป็น นะครับท้องไร่ทุ่งนา นะครับ เป็นถนนตามบ้านนอกนะครับไม่ใช่ถนนสายหลัก นะครับ กว้างถนนก็กว้างถนนลาดยาง นะครับ2เลน นะครับวิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ ถ้าพี่บ่าวบอกว่าจะสวยงามก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอยากให้ดูนะครับอยากให้ดูเอง นะครับ ว่าสวยงามไหม ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงนะครับ ที่ยังไม่สวยงามเท่าที่เห็นนะครับแต่ก็ยังดีนะครับสามารถวิ่งได้ นะครับ ครับในชุมชน ก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ วัวมีวัวมีควายในช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่วัวควายกำลังจะเข้าบ้านนะครับก็ดู นะครับ การขับขี่ก็ต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง นะครับ ออกจาก ชุมชนก็จะเป็น ทุ่งนา นะครับทุ่งนา นะครับช่วงนี้ถนนเส้นนี้รู้สึกจะมีความคดเคี้ยวมาก นะครับ มีทางโค้ง มากเลยนะครับ ท่านที่ใช้ถนนหนทางก็ต้องระวังนะครับเส้นทางนี้รู้สึกจะทางโค้งเยอะ นะครับ ตรงไปก็ไปตามทุ่งนาครับตรงนั้นก็จะเป็นถนนคอนกรีตเช่นกันนะครับ ถ้าไปทุ่งนาจริงๆส่วนมากก็จะเป็นคอนกรีตนะครับไม่ใช่ลาดยาง แต่ถ้าเป็นถนนระหว่างชุมชนระหว่างหมู่บ้านก็จะเป็นลาดยาง นะครับ ออกไป ทุ่งนาจริงๆหรือในชุมชนในหมู่บ้าน นะครับตามซอกซอยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ